Start เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา Hello
เทสตูเซอร์สวัสดี FC TNT Farming เกมเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวีดัต สวัสดี FC ช่องอะไรดี ช่อง JP Game
นี่
ด้วยนะครับ
วันนี้นะฮะใครที่เข้ามานะฮะอยากจะดู บ้านแดง JP Game มีแล้วนะฮะวันนี้เพิ่งเริ่มทำ
มีแล้วครับผม
ชื่ออะไรนะ
บ้านแดงชื่อ JP Game ครับ
บ้านแดงชื่อ JP Game ฝากติดตาม JP Game ด้วยนะฮะวันนี้เขากลับมาทำแล้วนะฮะทำตามสัญญานะฮะทุกคนก็สวัสดีทุกคนเลยนะฮะที่แวะกันเข้ามาดูนะฮะผมนะฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Farming Simulator 25 นะฮะ
FC
วันนี้เรามากับแมคโครรุ่นเก่าเป็นยักษ์ใหญ่นะฮะเดี๋ยวขอ
ใช่
ทำให้มันสกปรกนิดนึงนะฮะทุกคนนี่ไป
เรา มากับคนหล่อนะทุกคน
อีจ้าเอาเรื่องนะฮะ นี่สุดยอดวันนี้มา วิกเตอร์นะฮะแล้วก็270นะฮะคันที่เข้ามาฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอ้โห ใช่ครับ นู่นนะฮะไปเดี๋ยวเราพาไปดู 270
คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะครับ ไปทุกคนเราจะเอาแมคโครลง
นี่ฮะสอง นี่
บ่อเนี่ยข้างล่างเป็นบ่อทรายนะทุกคนเห็นไหมนี่
270รอเราอยู่นี่นะฮะ
บอกเลยว่าบ่อใหญ่มากเห็นไหม
นี่
นู่นดูคนวิ่งนี่ตัวน้อยเลยนะฮะบ่อนี่ลึก
อู้บ่ อโคตรใหญ่อะ
บ่อโคตรใหญ่เห็นไหมทุกคนข้างล่างก็จะเป็น้หิน
โอ
มีหินมีอะไร
บุงกีเกียตะครับเนี่ยบุงกีใหญ่จัด
นี่โดดเลยนะปุ๊บ
ไม่รู้ว่าเกียตักนะ
โดดไกลโดดไกลนิดนึงนะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราเอารถแมคโครไปกันนะฮะ เป็นไง คือ
ภาพคิดว่าน่าจะสวยนะทุกคน เดี๋ยวเราปรับกล้องแป๊บนึงนะฮะ นี่ภาพยังสวย
ไปฮะ อันนี้เป็นรถเหมืองนะทุกคนมันเก่านิดนึงนะฮะ
เลยอะ ตายอย่างยุบอะ
ไปโอ้วิกเตอร์ลงแล้วทุกคน
ต้องค่อยๆลงนะฮะ โอ้โห วิกเตอร์ลงบ่อแล้วนะครับ นู่น270รอเราอยู่ข้างล่างนู่นละ27ตัวแรงนะฮะ คันนั้น
ดา PHFC ครับ
โอ้โห FC ครับขอบคุณครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ
วิกเตอร์เราก็แรงนะฮะ
โรงเรียนปิดกันหรือยังเอ่ยวิไลนะฮะวิไลปิดกันหรือยังครับ
วิกเตอร์เราก็แรงนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะเพราะว่า เพิ่งมาทำคลิปแรกเลย
ใช่ครับ ฝากด้วยนะฮะทุกคน
กับบ้านแดงด้วยครับช่อง GP Game นะครับ
มีนามว่าเกมบอกวันนั้นเสร็จยังครับ
อุ้ยดูทาง ลงบ่อดิ ยังโหดอ่ะ
บอกวันนั้นเสร็จยังครับอ๋อ เสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้ไปสานต่อนะครับผมอันนี้มาบ่อใหม่เป็นบ่อทรายนะลูกค้าต้องการทรายไป สร้างอาณาจักรนะฮะเราก็เลยจัดมานี่ก่อนเลยนะ
เรา โอ้ดู ดูแมคโครตามเรามา ทางอย่างแคบอะทางข้ามอะ
ดาพีแอชรถสวยครับ
คาดว่าเดี๋ยวเราต้อง น่าจะต้องถอยไปนะฮะ
รถสวยครับขอบคุณครับอันนี้เป็นไมโครเวฟนะฮะไมโครเวฟที่เขาแจกมานะครับเราชอบตรงที่ว่ามัน เปื้อนได้นะทุกคนอันนี้ก็มาเป็นงานทรายนะทุกคน นี่ทรายของเราแบบเต็มเลยนะฮะโอ้โห นี่
ล็อกเลยหรือเปล่าล็อกละโอเค ถอยเลยนะฮะ เราล็อกถอยเลย
โอ้โหเขาล็อกถอยไวมาก
ชอบเสียงมากเลยนะเสียงคันนี้ เสียงเพราะมาก โอ้โห สงสัยแมคโครต้องอาจจะระบีบ้างแล้วนะ
ดังเหรอ
เสียงแท็กดังเอียดเลย
โอ้โห ของเทนี่มา
เดี๋ยวเราถอยผิดนะฮะ เราต้องถอยไปทางซ้าย ล็อกถอยเลยอ่ะ
เอ็งเปิดไฟรถพี่เหรอ อ๋อไม่ได้เปิดอ๋อ
พี่เปิด
อันทพลแมคโครในตำนานที่
นี่นะฮะ วิกเตอร์โคตรหล่อเดี๋ยวเราไป
อ๋อไมโครในตำนาน ใช่ไหมครับผม
นี่นะฮะปิดไฟคันนี้ก่อน โอ้ตักถึงแล้วนะ
ไม่เอ็งต้องลงตามรอยไมโครมาเนี่ย
โอ้
นี่ไมโครในตำนานนะทุกคนมันชื่อรุ่นอะไรเนี่ย
โห
เอ็กเคอร์แมนเหรอเอ็กเคอร์แมน
เราขึ้นนะฮะ
ใช่ไหมทุกคน
อ้าว ไม่เอานะอย่าติดนะ เราจะไม่ติดนะฮะรถเราแรงหรือเปล่า อ้าว
เอ้า
ตายแล้วมาคลิปแรกก็จมซะแล้ว
มาคลิปแรกจมเลยนะฮะใช่ครับไมโครในตำนานรุ่นนี้แหละอ๋อครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยฮะ
อือ
ขึ้นไหวบนอเนี่ยตรงเนี้ย
หือ
อันนี้ก็จะเป็นทรายนะทุกคนเป็นบ่อทรายที่แบบใหญ่มากเห็นไหมทุกคน คือแบบโอ้โหสุดยอด
กันชนที่ขูดไปแล้วนะฮะ
โอ้ไฮดรอลิกเยอะจัดนะสายไฮดรอลิก
เราต้องถอยไปรับทราย
ข้างหน้าสอง
เบนซ์แมคโครอมตะ
นะฮะ
อ๋อไมโครอมตะ
ได้บอนอ อ้าว อ๋อต้องกดตัวเองนะฮะ นี่เสียงโคตรเพราะ เสียงเจ้าวิกเตอร์ อันนี้เป็นรถประจำตัวเราเองนะฮะคันนี้
<laughs> นี่รถประจำตัว
มีหลายคันมีหลายคัน
ขอบคุณใจส้มครับคนสวย
นายพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สองตักเต็มเลยนะฮะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาตัวโลกขึ้นก่อน
เต็มแล้วเหรอ
เต็มนะครับ เออ
เฮ้ยไหวได้ไงวะ
นายพลไม่ได้ดูนานเลย
โอ้ไม่ได้ดูนานเลยใช่ไหมไปไหนมาครับ
เออ ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
โอ้โห
ต้องโยกต้องโยกต้องโยกนิดนึง
เอาไหวไหมไหวไหมดูทุกคน
เบนซ์เอาร็อกกี้มาโชว์หน่อยครับ
ต้องดิ้นนะฮะ
อ๋อล็อกกี้มาโชว์หน่อยครับได้ครับ ล็อกกี้ไม่ได้เอามาครับขออภัยด้วยนะล้ืมเอามานะ
โอ ยขึ้นเฉยเลย โอ้โหขึ้นยังไงครับเนี่ย
ดันนะ
โอ้โหครึ่งล้ออะ
ครึ่งล้อ
ซ้ายอะ
<laughs>
อืม โคตรดื้อเลยพี่
คนอื่นเลยไง
ไหวไหมเนี่ย
โอ้โหสุดยอดนะทุกคน
นี่ขนาดโดนแรงนะครับเนี่ย
อันนี้นะฮะเราไม่ได้มาขับล็อกกี้แต่วันนี้เรามาขับ270ของเสี่ยฟอร์ด สงสวยเลยนะฮะคันนี้ นี่เด๋ยวให้ดูนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราถอีดตัวลูกไว้ตรงนี้นะฮะ
นะเป็นไงสวยนะฮะคันนี้ ลากลูกปีเนียมนะฮะตัวแม่เป็นกระบะสามมิตร หลอนเฉียง
เดี๋ยวเราไป รับทรายนะฮะรับทรายตัวแม่ก่อน ตัวลูกเราใส่เรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอ้า
กดติดตามด้วยนะครับผม
ดิ้นซ้ายดิ้นซ้าย
เดี๋ยวจอดยังไม่ได้นะ จอดอย่างนี้แล้วกัน คิดว่าน่าจะจอดได้อยู่นะฮะ
โอ้
โอ้โหดูดิทุกคน แทบจมอ่ะ
เบนซ์รถสวย
<coughs>
รถสวยขอบคุณครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
เต็มไหม
โอเคเต็มเรียบร้อยครับผม
โอ้โหสองตักทุกคน สองตักนี่คือได้เลยนะเอาออกไปฮะดู
อ๋อ อืม
เอาเรื่อง
โอ้สบายนะฮะคันนี้ สบายครับสบายวิกเตอร์
สบายเลยใช่ไหม
ใช่ครับพลัง38ครับผม แต่ลากแม่ลูกก็ลำบากอยู่นะพี่
อ๋อลากแม่ลูกก็ลำบาก
<chuckles> ทรายมันยุบอ่ะ โอเคต่อเรียบร้อยนะ
ตาบุ๊กบ้านป่าอ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวเรา จอดรอตรงนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดู27แล้วบ้างนะ นี่27ตัวแรง อู้ดูท่าเขาจอดดิทุกคน
จอดเอียงเลยนะฮะ
ยังเลยนะฮะ
<laughs>
นี่แมคโคร
ฝากติดตาม JP Game ด้วยเด้อใครที่อยากดู JP Game นะฮะก็มีบ้านแดงแล้วนะฮะ
นะครับ
JP Game นะครับ
ฝากติดตามบ้านแดงด้วยนะครับ เพิ่งทำนะฮะ ทำบ้านแดง
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเรามาดูคัน27นะฮะว่าเต็มหรือยัง โอ้ยังไม่เต็มนะฮะ โอ้เสียอุ้ยเสียไมโครก็คือเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เสียงโค้งโค้งเค็งเค็งด้วยมุงกีหลวมและคันเก่า
โอ้ ไปแล้ว ต้องอัดจระบีครับต้องอัดจระบี
มันเป็นรถที่ขุด
ตัวละครลับจำไม่ได้เลย
อ๋อตัวละครลับจำไม่ได้เลย ทำไมถึงจำไม่ได้ครับ
อ่า
เดินหน้าหน่อยจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูเหมือนจะสบายนะฮะ27สบายหรือเปล่า
ไหวอยู่นะทุกคนแบบกำลังคันนี้ดีมาก
ใช่ครับ
KBGAMERNO01 สวัสดีครับท่านประธาน
โอ้โห 27หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย
สวัสดีครับท่านประธานของเท ไม่มุกไหนอีกเนี่ยวันนี้ท่านประธานก็มา
โอเค น่าจะเต็มครับผม
เต็มเหรอ
เต็มเต็ม
งามไส้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรากลับไปรถเรานะทุกคน ซื้อ โอ้นะฮะ27อยู่นู่นเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับผม นี่27ลากกระบะเนียมหล่อ
ผิดเองครับ 65 ดีครับ
จะขึ้นไหวหรือเปล่าครับเนี่ย
ๆใช่สิ เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะทุกคน นี่ดูแบบชอบมากเราชอบมากเลยนะอย่างเงี้ย
นายศักดาเขาใหญ่หวัดดีครับท่าน
เดี๋ยวเรามาดูวิกเตอร์ขึ้นบ่อนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวไหม
สวัสดีครับ
พี่บอยน่าจะขึ้นสบายเพราะพี่บอยตามรอยผม
ตัวละครลับชื่อใหม่จำไม่ได้
ใช่เหรอ อ๋อ ชื่อใหม่จำไม่ได้ เดี๋
ไปฮะ
ยวชื่อเก่าก็มาครับ ใช้ชื่อนี้สักครู่หนึ่ง
ตาบุ๊กบ้านป่าอ้อยอ้ายครับ
โคตรยุบเลยนะ
ทีมงานอเจริญโชติรุ่งสเปคฟาร์มอะไรครับ
เดี๋ยวแทบไม่ไปอ่ะ
ฟาร์มอะไรครับ อันนี้ฟาร์ม25ครับผม
อืม
ดินจะยุบแบบสมจริงนะฮะ 25 มีน้ำ
ต้องโยก
ถ้าเราลุยน้ำนี่คือน้ำก็จะหวั่นด้วยนะครับ
โยกนิดนึงนะ
ขอบคุณสำหรับการเข้าจอเข้าใจให้นะครับ
ต้องมีการยกนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นรถไม่ไป
ตาบุ๊กบ้านป่าอ้อยไปนอนก่อนนะอ้าย
โอ้ แกมยางนี่แบบว่าดินแบบ
นอนไวเท
ยางยกไปเลยนะฮะ
ครับ นอนไวเท
อุ้ยรถอะไรจะติดหรือเปล่าครับเนี่ย ลำบากเหมือนกันนะฮะ
ตัวละครลับบ่อใหม่สวยจัง
บ่อใหม่สวยจังขอบคุณครับ <laughs> บ่อใหม่เพิ่งทำเสร็จเมื่อสัก
ชัยพลชิคุณท่านสวัสดีครับ
พักหนึ่งเลยนะ JP Game เขาเป็นคนทำนะฮะ
เบนซ์ไมยมกล้อดำหรือล้อเงาครับ
โอ้ โห
อันนี้ล้อดำล้อเงาครับล้อเงาล้อชุบครับเนี่ย
ดูนะฮะอุ้ยวิกเตอร์ไหว
ตาบุ๊กบ้านป่าอ้อยอ้ายไถนาให้ผมยัง
ไหวครับไหว แต่ต้องค่อยๆขึ้นนะฮะ
ไอ้ไถนาให้ผมยัง
พี่บาระเองครับบินเลย
โอ้ลืมเลยลืมเลยขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวบันแดงไถนาให้นะครับ
โอ้โห27น่าจะขึ้นสบายเลยนะฮะ
นะ27ปั๊มสายเด้อ
วิกเตอร์แบบว่าค่อยๆขึ้นนะฮะ
พี่บาระเองครับบินเลยครับ
นี่
รัวกยูบิกดีครับ
ดูขึ้นนะทุกคนสงสารมากนะฮะวิกเตอร์ เนี่ยคือเหยียบสุดแล้วนะครับผมรถมันไม่ไปนะฮะ
ยุบฮะยุบ
บินเลยครับ
เบนซ์เครื่อง 6อุส
ดิ้นครับต้องดิ้น
เนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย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 ดิ้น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 
รัวกยูบิกคลาน555
คาน <laughs> บ่อค่อนข้างชันนะครับเพราะแล้วก็หนึ่งดินยุบด้วยนะ
อุ้ย ใช่ครับ
KBGAMERNO 01 ท้ายพายุต้องมา
นี่ไทยพายุต้องมา
ขึ้นลำบากมากเลยนะ
เบนซ์เครื่อง6 USAS
เครื่อง 6 UZ 6 UZ ไม่ใช่หรอ อันนี้ 6 UZ เลยนะฮะ <laughs> รุ่นใหม่ 6
อันนี้เครื่อง อันนี้เครื่อง P11 ครับ
อ๋อ
ขึ้นได้ครับแต่ว่า ค่อยๆคลานขึ้น อุ้ยดินอย่างยุบอะ มาแล้ว27ตามเรามาแล้วฮะ
KBGAMERNO 01ท้ายเมียดา
ทายเมียด่า <laughs>
นายพลทำไมของผมไม่อาจครับ
ไหวไหมวิกเตอร์ ไหวไหมฮะ ไหวอยู่นะฮะแต่ต้องแบบว่าโอ้โห ค่อยๆขึ้นอ่ะ
น้องออมเองจับดีค่าเสี่ยบอย อันทพลมองภายใน
ทางขึ้นบ่อโหดมากนะฮะ
สวัสดีครับน้องออม
หน่อยครับ น้องออมเองจับไม่ได้มาดูนานเลย
โอ้
ไม่ได้มาดูนานเลยพรุ่งนี้ผม
เอ้าไม่ขึ้นแล้ว
มีเวลาทั้งวัน รอ
ตาบุ๊กบ้านป่าอ้อยไป
เดี๋ยวต้องดินครับต้องดินต้องดิน
เฮ้ย
นอนก่อนสวัสดีครับ
ต้องดินนิดหน่อยครับ
จม เฮ้ย อ๋อมีการส่ง อุ้ยวิกเตอร์หมดอ่ะ
อิดเองครับ65รถสวยจัด
ไปนอนก่อนสวัสดีครับได้ครับผม รถสวยจัด
38ยังหมด 27จะเหลืออะไร
รัวไกยูบิกที่
นี่
38ยังหมด 27 จะเหลืออะไร
11 ที่ว่าแรงมาสยบเพลงนี้ 555
27มันแรงนะรถปั๊มสายอ่ะ นี่เลยเราฉีกเลยดูก่อน ฉีกให้ดูโอ้โหทุกคนดินยุบ ดินยุบเยอะมาก
น้องออมเองจับโทรศัพท์พังไม่ได้มาดูเลย
ไปแล้วฮะวิกเตอร์
นี่ทุกคนคือ โอ้กระจกใสมากอะแจ่มมาก
ตัวละครลับโดดลงบ่อโชว์
เดี๋ยวต้องส่งหน่อยนะฮะ
นวปากโซรถสวยครับ
โดดลงบ่อโชว์ แล้วสวยครับขอบคุณครับ เนี่ยดูล้อฟรีทุกคน
ไปครับ วิกเตอร์ ดินยุบหนักเลยนะฮะ
รถสวยไหม <laughs> ให้มาดูข้างหน้านะเหลือได้ชั้นสีแล้วทุกคนเห็นแต่หม้อน้ำ
น้องออมเองจับเสียพีคนหล่อไม่ไลฟ์หรอค่ะ
เจอคนลำบากอ่ะ
เสียพีไม่ไลฟ์หรอคะเสียพีอัดคลิปแล้วครับทำบ้านแดงแล้วนะฮะ
มากันต่อครับ นี่รถไม่แรงขึ้นไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ย
นวปากโซชนแล้ว
นี่เดี๋ยววัดเฟืองกับวิกเตอร์เลยนะทุกคน
KBGAMERNO 01 ข้างนอกมืดข้างในสว่าง
วัดเฟืองกับวิกเตอร์เลยนะฮะโอ้โห27 27เอาจัด นี่27เอาจัด
ชัยพลชิพุนพ่อนขอฟังเสียง
ทุกคน
27 เอาจัด
เครื่อง6 บุสหน่อยครับ
เฮ้ย
น้องออมเองจับบอกเสียงพีไลฟ์หน่อยค่ะ
เอาโหหมดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังขึ้นไหวอยู่ ยังขึ้นไหวอยู่
ขึ้นไหวไหมครับเนี่ย ดิ้นครับดิ้น
ของเองไปลอยนั้นน่าจะใช้ได้อยู่เรียบร้อยว่ารถพี่หมดแล้ว
รูโอกายูบิกกำลังจะซื้อภาค25มี mod ไทยถูกไหมครับ
ขึ้นได้ไหมฮะขึ้นได้ไหม
เอา
เรียบร้อย
กำลัง หาซื้อภาค25มี mod ไทยถูกๆไหมครับ25นี่แพงมากเลยนะฮะเพราะว่า ระบบค่อนข้างทำยากนะครับ
KBGAMERNO 01หมดแล้วก็หมด
ถอยครับ
หมดแล้วนะฮะ
55
ต้องถอยส่งนะฮะ
โอ้หมดแล้วใช่ครับวิกเตอร์ไม่มีกันชน
น้องออมเองจับไปก่อนค่ะเสี่ยบอยคนหล่อ
อ๋อ ไปก่อนนะครับเซบอยคนรอโอเคครับน้องออม โอ้โห
รูโอกายูบิกกำลังจะหมดให้เหยียบเวฮีโน่555
ดินมันยุบอ่ะทุกคนเห็นไหม ดินมันยุบเยอะมากนะฮะภาคนี้ มันก็เกิดการหนืดนะครับ หนืดมาก
อันพพลวิเตอร์ของไปได้
ทุกคนเนี่ยคือ
โยกนะฮะ
KBGAMERNO 01 โดนรักเซียน
เราต้องถอดแล้วย่ำก่อนนะฮะ โอ้โห ย่ำยังไม่ไปเลยอะทุกคน
เดี๋ยวเราลองใช้วิธีของเราดูนะฮะ ทางขึ้นทาง
โกโจดรู้บ้านฮีโน่ปอม
แบบทางขึ้นโคตรลำบากเลยนะฮะ ตอนนี้ ดินยุบยิบดินยุบนี่แบบว่า
ฮีโน่ปลอม <laughs> ฮีโน่ปลอม
ยุบเยอะมากนะฮะ ฮะ อ่ะยาวๆเลยฮะ
เออใช้สูตรผีได้นะ
ไปครับผม
โอ้โหเขาถอยหลังขึ้น ทุกคน โอ้โหตัวเดียวๆก็ยังจะไม่รอดนะฮะ
KBGAMERNO 01 ถอดรูป ออกข้ามผี 5555 รูโอกายูบิกไม่มีรถรอดึงหรอครับ 555
โอ้ไม่มีเลยครับผมแมคโครอยู่ข้างล่างนู่นนะฮะแมคโครเอง เราต้อง เราต้องย่ำให้แน่นนะฮะย่ำแน่นๆแน่นเวลาทางแน่นแล้วมันก็จะไม่อืดแล้วนะทุกคน
รูโอกายูบิกงานใหญ่ KBGAMERNO 01 มีรถไฟฟ้าไหม 5555
โอ้เนี่ย
ก็ต้องย่ำเท้าให้แน่นก่อนครับ
มีรถไฟฟ้าไหมมีครับเป็นรถไถครับ มีรถไถไฟฟ้าด้วยนะฮะต่างประเทศนะครับ โอ้โหยุบยุบ โอ้มันหนักหน้าทุกคนหน้าจมนะแล้วใส่ มาข้างหน้าเยอะจัด งานใหญ่ครับผมใช่เลยครับงานใหญ่มาก
ไปครับ
โอ้โห ยังอืด
ไป
ตายตายตายอย่างเงี้ยตาย
ดันครับดัน
ไม่ไหวหรอก ปล่อยปล่อยลูกพี่ปล่อยลูกพี่ เดี๋ยวพี่จะลากขึ้นแล้ว
เดี๋ยว ถ้าปล่อยไหลเลยนะเนี่ย อืม
รู้โอเคยูบิงานใหญ่ใจต้องนิ่ง55
งานใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> ใช่ครับผม ใช่ครับ
งานใหญ่จะต้องนิ่งครับ อืมขึ้นไหวไหมครับเนี่ย
รู้โอเคยูบิไม่นิ่งเดี๋ยวต่อเต่ากอไก่555
โอ้ไหวไหมไหวไหม
วุ่นวายกันเลยทีเดียวนะฮะ
เฮ้ยไม่ไหวว่ะ27ก็ไม่ไหว
ตามกัน
ไม่ไหวว่ะ
โกโจดรู้บ้านบรรลัยการช้าง
พันไรกันช้าง JP เกมต้องเอานี้มาเปล่าโซ่โซ่
นะครับ
อ๋อไม่ต้องโซ่ล็อกเดี๋ยว เอ็งถอดพ่วงดันพี่แล้วก็พี่ดันเอง เอาไหม
โน้ต84มากี่คน
ไม่นิ่งเดี๋ยวตก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามากี่คนวันนี้มาสองครับมาสองพวงครับเฮ้ย โอ้โหเขาถอยหลังขึ้น บางทีก็เอาเรื่องเกินนะฮะ ไฟหน้า RGB ด้วยทุกคน สวยนะ เฮ้ย เฮ้ย ปัด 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 <laughs>
พลาดนิดหน่อยครับพลาดนิดหน่อยครับ
เบนซ์ 5,555 เอาเรื่อง โน้ต 84 มากับใครครับ
ต่อครับ รอบนึงฮะอีกรอบนึง
ขอบคุณใจส้มจากสุดหล่อครับ
รูโอกายูบิลมเบรกหมดมาทำไงครับ 555 ชื่อเพชรจับถอยไปไกลไกลไกลล่ะเหยียบศพครับ
เราย่ำจนทางแน่นหมดแล้วนะฮะ
โอ้โห ติด ติด
เอร็อกเก็ตเอหมดชีวิต รูโอกายูบิขึ้นอยู่ลมหมดถังมาจะทำไงครับ 555
อ๋อ ถ้าล้มหมดถังไหลอย่างเดียวเลยครับ
มา
KBGAMERNO 01 1 ชั่วโมงผ่านไป
ใหม่อีกรอบนึงฮะ
หมดชีวิต <laughs>
โกโจดรู้บ้านรถไม่ดับจับไม่ได้
เอ้า
เฮ้ย มันมีฝุ่นที่ล้อด้วยนะ มีฝุ่นที่ล้ออีกอะเวลาแบบวิ่งอะ
รูโอกายูบิเนินช้างร้อง
รถไม่ดับจับไม่ได้ เนินช้างร้อง
เอครับ 65 ไว
โอ้โห ใช่ฮะ ไว้ เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เราจะส่งแบบให้วิกเตอร์อายเลยนะฮะ วิกเตอร์ไม่ขึ้นแล้วนะฮะ หลายครั้งแล้วนะฮะ <laughs>
ชัยพลชิคุณ
ไปครับตามแนวหน้าขึ้นมาฮะ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับ
ชัยพลชิคุณทอดของแท้
วิกเตอร์จะมาติดตรงนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห
ไหวไหมครับ
เฮ้ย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 
KBGAMERNO 01 อู่ช่างโยต้อง
ตกเด้อตกเด้อ
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยแล้วฮะครับโอ
มา เอร็อกเก็ตเอแก่แล้ว
้ ลูกพ่วงล้มเรียบร้อยฮะ27
เอา แก่แล้ว
รูโอกายูบิเรียบร้อยรอบหมด 555
ผู้ช่างยนต์ต้องมาของแท้
ทำไมครับเนี่ย
เออ
อันพพลล่าสุดได้คอนเทนต์
ไปแล้วนะฮะ27 27ล้มไปแล้ว
เอาเรื่องอ่ะ โอ้โห ล้มไปแล้วทุกคน
เอร็อกเก็ตเอไปเอารถเครนมา
ไปรถเคนมา
เดี๋ยวเราต้องกู้27ก่อนนะฮะ
กูดีกว่า กูดีกว่า นี่
พลังพิเศษได้ไหม
ปั้นน้อยยยสิงไฮเทค
พลังวิเศษไง
ใช้ได้อยู่
ต้องเข้า 555
สิ่งไฮเทคต้องเข้าได้ครับได้ครับ
ใช้พลังพิเศษนะฮะ
K